นี่คือบ้านออนเพื่อนรักผมครับตอนนี้เขาไม่อยู่บ้านเขาไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นและกำลังจะกลับมาถึงวันนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้ชีวิตในห้องลับที่ผมสร้างขึ้นในบ้านออนเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และนี่คือผู้ร่วมอุดมการณ์เราในวันนี้ครับน้องฟ้า เขาจะมาแอบใช้ชีวิตอยู่ในบ้านออนกับผมด้วย
เออพี่ออนคะหนูไม่ได้เป็นคนคิด
อาจจะไม่ได้คิด
อืม
แต่มีส่วนร่วมด้วยเพราะฉะนั้นผิดเท่ากัน
หนูแค่ follow follow แล้วห้องลับพี่อยู่ไหนอะ
หาไม่เจอใช่ไหมล่ะ ไหนเชื่อตรงไหน
หนูว่าข้างใน
ห้องลับห้องลับเราคือตรงนี้ครับครั้งที่แล้วตอนเราสร้างห้องลับในบ้านเราเนี่ยทางเข้ามันลับจริงแต่ว่ามันสามารถเข้าจากช่องทางอื่นได้เพราะฉะนั้นวันนี้ห้องลับของเราเนี่ยเลยจะมีทางเข้าแค่ทางเดียว
ใช่ เฮ้ยเอาดี
ถ้าพี่บอกฟ้าว่าในตู้เนี่ยมีห้องลับอยู่ฟ้าจะเชื่อไหม
ไม่อะ
ยินดีต้อนรับสู่ห้องลับครับ
ไหนอะ ไหนอะ
ก้มลงก้มลง
เฮ้ย
ทุกคนคงงงใช่ไหมครับว่าห้องลับนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเกิดขึ้นเพราะแบบนี้ครับและที่คุณเห็นอยู่นี่คือห้องน้ำธรรมดาทั่วไปซึ่งผมจะทำการเอาประตูออกไปและแทนที่ด้วยตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่จากนั้นจะเจาะประตูหลังของตู้เสื้อผ้าเพื่อทำเป็นทางเข้าออกและหาอะไรมาบังเพื่อซ่อนทางเข้าแค่นี้ห้องลับของผมก็เนียนสุดๆและออนจะไม่มีทางสงสัยเลยว่าทำไมอยู่ดีๆถึงมีตู้มาตั้งขวางห้องน้ำเพราะว่าการมาใช้ชีวิตในบ้านออนครั้งนี้เราเริ่มการขอคุณแม่เรียบร้อยแล้ว
อ่าใช่
ไม่มีการบุกรุกอะไรทั้งสิ้นแม่บอกว่าเต็มที่ได้เลยลูก
เฮ้ยพี่วิน
โคตรเฟี้ยว
โคตรเฟี้ยว
เป็นไงห้องแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่เสร็จนะเราต้องปิดห้องลับก่อน เมื่อกี้มีแค่เช็ดชู่ใช่ไหมฟ้าก็คงคิดว่าแบบแค่เอาเช็ดชู่ออกเพราะเข้าไปแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดูนี่ปั๊บ
มันยังเนียนกว่าได้กว่านี้เหรอ
ปั๊บพี่มีประสบการณ์แต่ครั้งที่แล้วปั๊บ
ฮะ
เรียบร้อย
นึกว่าไอตอนที่เปิดมามันมันปิดปะไม่ได้ปิดใช่ไหม
ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดตอนแรกไม่ได้ปิดเพิ่งมาปิด
ขนาดไม่ได้ปิดยังเนียน
อันนี้ว้าวอย่างนี้แล้วแน่นอนและนี่คือห้องลับของเราครับในนี้บอกเลยว่าเรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์ขาดไม่ได้
ครับ
door machine เฮ้ย อู้ไม่ได้ ฟ้าเล่นไหม
เล่นเล่นหนูเล่น
ตาละสิบบาทนะ
อ๋อ อุ๊ยมีจานแบบ มีชามมีแก้วมาพร้อม
มีจานมีแก้วให้เผื่อกินข้าวอุ้ย
อ่าอุ๊ย
เชี่ยแต่ลืมเราลืมเอา เราลืมเอาพวกอาหารเข้ามาพวกน้ำ
อุ๊ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกไปเราก็มีทีวีนะครับแล้วก็ PlayStation ไฟว์ อ่า เป็นชุดแก๊สปิกนิกไว้สำหรับทำเอาหงอาหารฟ้าคงสงสัยใช่ไหมล่ะที่ห้องเนี่ยมันอยู่ได้จริงหรอแล้วถ้าแบบปวดชิงช่องทำยังไง
พี่วิน
อบอวนเลยทีนี้ อ้าวอยู่ได้จริง แล้วก็มีเทชชู่ให้ทนได้ก็ทนแต่นี่ไว้ฉุกเฉินจริงๆถ้าไม่ไหวจริงๆก็หยุดการถ่ายทำก่อนได้อ่ะแต่ว่าที่นู่นเห็นครับว่าห้องเราครั้งเนี้ยมันค่อนข้างพร้อมเบื่อก็ดูทีวีเล่นเกมปวดอะไรก็
ตรงนี้เลย
นั่งตรงนี้เลยแต่ว่าฟ้าอย่าลืมนะว่าตอนเนี้ย
อืม
เราไม่ได้อยู่ที่บ้านเราคือออนอ่ะจะกลับมาวันนี้
อ่า ใช่ครับ
กลับมาที่บ้านวันนี้ตอนเนี้ยเวลาสามโมงสามสิบแปดครับออนเนี่ยน่าจะลงเครื่องประมาณบ่ายโมง
บ่ายโมงอืม
แต่ว่าบ้านไกลน่าถึงประมาณสี่โมงเดี๋ยวมาดูกันว่าห้องลับของเราในวันเนี้ย มันจะลับจริงไหมออนจะหาห้องลับผมเจอหรือเปล่า
เฮ้ย
ตอนนี้เราก็ได้ทำการติดกล้องรอบบ้านแล้ว
หนูว่าหาไม่เจอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
และตอนนี้เหมือนรถออนจะมาแล้วครับทุกคน ออนกลับมาถึงบ้านตามที่คาดไว้พอดีมาดูกันว่าเพื่อนของผมจะใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะรู้ว่าในบ้านมีห้องลับซ่อนอยู่
ถึงแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินมาแล้ว
ฟ้าคิดว่าถ้าเป็นบ้านฟ้าฟ้าจะเจอไหม
จะแบบสงสัยอะแบบเฮ้ยทำไมมันมันถึงมาได้อะแม่อะไรอย่างเงี้ย
แต่แม่มีส่วนรู้ส่วนเห็นด้วยไง
อ่าก็ไม่น่าจะคิดไม่น่าจะติดอะไร
ออนเข้าบ้านมาแล้วครับ
และไม่ทันไรออนก็สนใจตู้นี้ทันที จะโดนจับได้ไหมนะ
บอกเลยว่าไม่ง่ายครับทุกอย่างที่อยู่ในตู้ปิดทางเข้าไว้อย่างสนิทแม้แต่แสงไฟในห้องก็ไม่ลอดออกไปแน่นอน เมื่อกี้เหมือนมาทำอะไรแถวๆเนี้ยทุกคน เปิดดูว่าตู้อะไร แต่ว่าสุดท้ายก็ปิดอ่ะ แล้วในห้องงง ตู้อ่ะมันเก็บเสียงระดับหนึ่งเว้ยแต่ว่า มันก็ไม่มาก
ตอนแรกอะผมกะให้ฟ้าออกไปเอาพวก มาม่าพวกน้ำเข้ามาแต่ว่าไม่ทันแล้วเพราะออนกลับมาก่อนเราอาจจะต้องรอให้ออนอะ ขึ้นไปชั้นสอง หรือขึ้นไปบนบ้านเราค่อยออกไปเอาครับ น่ามาทำกลางคืนว่ะ
เดี๋ยวเออว่ะ
ถ้ามากลางคืนหลอนนะ
เออ
หาไม่เจอหลอนนะคือที่เรามาทำเวลาเนี่ยเพราะว่าถามแม่ คือออนอะคุยกับแม่ไว้แล้วว่าออนจะมาถึงเวลาประมาณนี้ประมาณสามโมงกว่าๆเกือบสี่โมงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราจะรอกลางคืนอะเราก็ต้องอยู่เนี่ยสามชั่วโมงอะ
ใช่ สามโมง ใช่
แม่ เอาตู้อะไรมาปิดหน้าห้องน้ำอะ ทำไมแม่ย้ายตู้มาปิดหน้าห้องน้ำอะ แล้วเข้าห้องน้ำไงอะไม่เข้าแล้วเหรอห้องน้ำไม่ใช้แล้วเหรอ <laughs> เอาดีๆ
เหมือนตอนเนี้ยคือ เรากลัวไฟเรารอดแต่ทุกคน
ให้แม่บ้านมีตู้
ตอนเนี้ย
ให้แม่บ้านมีตู้
แล้วตอนเนี้ยออนอะ ออนกำลังอยู่ ข้างๆตู้เลย และโทรหาแม่ถามว่าตู้นี้คือตู้อะไร
ปิดห้องน้ำ เอาแต่ว่าของข้างในมันเสื่อมเสื่อม
ขอโทษ
มีทิชชู่ด้วยทิชชู่เยอะจัง <laughs> แล้วปวดฉี่ก็ต้องขึ้นไปข้างบน
โอเคโอเค ไปได้ไปได้เปิดไฟได้เปิดไฟได้
เออ
ครั้งนี้บอกเลยว่าเราเนียนมาก คือ ต้องขอขอบคุณแม่จริง
เสื่อมอยู่ข้างหน้า
แกล้งผีพี่ออน อี พี สอง
แต่ครั้งนี้ไม่น่ากลัวเพราะมันตอนกลางวันครับ พี่ว่า เราต้องการน้ำมาฟ้าต้องใช้ skill การสไปเดอร์แมนและ Spider Go แล้ว มันมีผลว่าทำไมวันนี้ผมต้องเอาฟ้ามามาอยู่ในห้องนี้ด้วย คือตอนแรกอ่ะจะเอาเบฟจะอยู่สามคน
ตัวเล็ก อ่าใช่ ครับ
แต่เบฟอ่ะเข้าไม่ได้คือคือช่องมันเล็กมากครับทุกคน
อ่าใช่
ยิงเฉย ฟ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน อะไรนะ
สไปเดอร์แมน
โอเค เป็นไง คนละคนละอัน
สไปเดอร์แมนเหนื่อยค่ะ
ออกมาแค่นี้นะ
การเป็นสไปเดอร์แมนเหนื่อย
อันนี้แค่น้ำนะ อย่าลืมนะเราต้องมี มาม่าไว้กิน
เราผัดกันไหม
พี่ออกไม่ได้พี่ตัวใหญ่
พี่วินไหม
พี่ <laughs> ถือกล้อง
หนูถือกล้องได้
พี่ตัวใหญ่ ตอนที่ออนทำอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน มันทำอะไรวะ
โอ้ลูกเหรอ
มันกำลังคุยกับช้างทุกคน
โอ้ลูก
มันคุยกับช้างแล้วมองมองกระจกเหรอ
ไม่ทีว
อ๋อดูดูทีวีดูทีวี
ีใช่ทีวี
มันหลอนเหรอวะคือตอนเนี้ยมันอา timing เวลาเนี้ยน่าไปเอาทุกคนเพราะว่าไอออนมันกำลังดูทีวีเว้ยแล้วมันเปิดเสียงทีวี พอเปิดเสียงทีวีมันก็กลบเสียงช่วยระดับหนึ่ง
ว่าแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
ใช่ใช่เอาเลยไหม
มาม่าสองโค้กสอง
โอ โอเค ตัวกูก็ใหญ่เหลือเกิน กูออกไม่ได้กูติด
เพราะอะไรรู้ป่ะมันเข้าใจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะออกมาเวลาไหนอ่ะเผลอๆแบบอ่ะกำลังหยิบน้ำอยู่ออกมาอย่างเงี้ยให้ทำไงอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออน
เออสวัสดีค่ะพี่ออนออกมาจ้ะ กิน เอามาม่ามากินชิลเนาะ ทำไมเร็วจังวะ เร็วมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยขอดู step การโจ๊กหน่อย
ไอออนขึ้นชั้นสองเมื่อกี้ตอนพี่เอาโค้ก
ว่าทำไมไม่เห็นพี่ออน
ปิดก่อนปิดก่อน
คือเขาเปิดประตูแล้วก็
ขึ้นขึ้นใช่แต่พี่เนียน ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่ยังไง ตอนพี่ออกไปอ่ะ คือ ทุกคนอาจจะคิดว่าในห้องเนี้ยมันมันเสียงดังนะเว้ย แต่ว่าพอปิดปิดประตูอ่ะ มันเงียบเลยนะ เรามากินข้าวกันดีกว่าเราจะทำไงดีวะ ถ้าเราไม่ทำอะไรแบบดังแบบเคาะที่ดังๆอะไรเงี้ย เงียบ อุ๊ย อุ๊ยไอออนแล้ว โอเค เดินออกมาอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเข้าไป มันไม่รู้หรอกครับพี่ออนนะมันเออเหมือนไอ้ฟ้านี่แหละ ทุกคนรู้ไหมครับว่าข้าวที่อร่อยคือข้าวอะไร
ข้าวเลย
ข้าวฟรี ถูกปะ
ถูก
เราแกล้งออนกันได้ไหม คือที่เราเห็นกันนะออนมันเต้นเต้นแล้วอุ้มช้างใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไปหยิบช้างออนมาปะ
อุ้ยเลยเหรอ
แต่ว่าต้องรอให้ออนออกไปข้างนอกก่อนถึงทำได้ฟ้าไปหยิบนะ
หูแล้วเราจะรู้เหรอว่าพี่ออนออกตอนไหนอะ
ก็รอจนกว่าจะออกไม่รีบ
ชั่วโมง
ก็รอชั่วโมงนึง ไอ้ฟ้าไป เออไปไปออนตอนนี้ออนออนออนเออ ออนออกมาแล้วครับ ออนออกมาแล้วครับทุกคน ถ้าโดนจับได้อย่าบอกว่าห้องอยู่นี่นะ ไม่อยู่มันไม่อยู่มันอยู่ห้องข้าง พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่ ออนอยู่ตรงตู้เย็นครับ ปั๊มคานอยู่ปั๊มคานอยู่ ฟ้าไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห มันเอาขนมมาด้วยนี่หว่า เข้ามาเข้ามาเข้ามาปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน มันเอาขนมอะไรมาเยอะแยะวะเนี่ย
ไม่ หนูเห็น แล้วหิวพอดี
อย่าเพิ่งเจอนะ เหมือนตอนนี้ออนมาเดินหาหาอะไรสักอย่างผมผมผมไม่รู้นะ มาเดินหามาเดินหาคนเออมันหาของมั้งอย่าเพิ่งโดนจับได้นะเพิ่งอยู่มาชั่วโมงกว่าเอง เมื่อกี้มันเดินมาแถวนี้แถวข้างบ้าน เข้ามาแล้วเข้ามาเข้าบ้านมาแล้วครับทุกคน มันหาของมันน่าจะมันไม่ได้หาตุ๊กตามันน่าจะหายเนี่ย
ใครอยู่ในนี้ ส้วมเหรอ มีคนอยู่ในส้วมเหรอ มีคนอยู่ไหมในนั้นอ่ะ มีคนอยู่ในตู้ไหม มีคนอยู่ไหม เข้าตรงไหนอะ เฮ้ย ใคร ใครอยู่เนี่ย ใครอะ
มึงออกไปเลยที่บ้านกู
ได้เนี่ย เอาขนมกูคืนมา
ยืมกินหน่อยเอาเอาคืนแบนนึง
อ๋ออันอันนี้คือพวกมึงไม่มีอะไรทำกันเหรอ
บ้านกู
กูก็ว่าแม่กูเขาทำอะไรวะ
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยอ่ะแบ่งแบ่ง เขาไม่เอ้ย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 ไอออนเนี่ยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่อยู่ห้าวันพวกมึงทำเหี้ยอะไร
บ้านพังแล้วครับทุกคน แล้วทำไมมึงรู้ได้ไงว่าอยู่ในนี้
อ้าวแล้ว ก็นี่แปลกสุดแล้วในบ้าน
เอ้ยไม่อยากเข้ามาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเข้ามาเต็มเต็มไอออนมันเต็มไอออนมันเต็มมันเต็มเอฟออนออนไอออนออน โอ้ย คลิปนี้ก็น่าเท่านี้กันทุกคนเพราะว่าไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ได้กี่ชั่วโมงฟ้า
ประมาณสอง
สอง บ้านฟ้าห้องต่อไปขอสัก สามหมื่นไลค์เดี๋ยวไปเจอในบ้านฟ้า
ไม่มี ขอสามหมื่นไลค์จะเอาแบบขุดให้ถล่มเลย
ไม่มี